คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Winner Bet แปดแปดแปด Lucky Neko มากลับมาซื้อกันเหมือนเดิม สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ งบ สิบห้าเค ไหวละ ไม้เดียวแตกแยกเลิกโชว์ไว้ลูก พ่อชอบแบบรวดเร็ว เล็กเร็วแหลมหลังเร็ว ไอ้นั่นไม่ใช่ไอ้นั่นไม่ชอบ เฮ้ยซูชิแถวสาม ใครเอาไปไหน พัด เจ เค สักตัว เออมาตัวเดียวจริงๆ หกรอบครับหกรอบคูณสิบ Y เอ หนึ่งมาอย่าให้พลาดคมไฟก็ได้เออ เจ สองพัดสองคมไฟหนึ่งสุด สี่รอบ อืม ลูกรัก ลูกรักของพ่อ ทำพ่อซะแล้วไปต่อครับผม เหนื่อยกับความเป็นจริงที่ฉันมีแต่ละทุกนาทีที่เลื่อนลอย อ่อนล้าบ่อยๆที่ต้องคอยยังทนเหงา ไหลไป คิวหนึ่งมา เค สาม ฮัลโหล เจ หนึ่ง เจ หนึ่ง ไม่ได้ scatter สามตัว แมวมา โคมไฟครับ เดียวๆเลย ไม่ได้ครับ เจ สุดยอด โดนทุกดอก เออ สุด สุดชาติ อืม เฮ้ยมีคนแนะนำไอเนี้ย แนะนำ <laughs> เทคนิคเทคนิคไม่เรียกว่าสูตรนะเทคนิคการการเล่น Wild West Go เขาบอกเขาปั่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกันรอเดี๋ยวรอรอคลิปหน้า เออเดี๋ยวทำให้ดูไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กัน แต่คลิปนี้เอาให้รอดก่อน เออยังจำคูณสี่อยู่เลยกูเนี่ย เหมือนหิว เหมือนอดอยาก สุดยอดคูณหก จ่ายกูมาสามร้อยซาว ฮ่า มันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วไปสุดซอย อ้าวถึงกับค้าง คุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหม ไม่รู้เรื่องใช่ไหม ฮะแมววันนี้แถวแรกอ่ะอืม มันดื้อด้านมันดื้อด้านนัก เอ หนึ่งสาม โชว์ไปไอ้บ้าเอ้ยไม่ลงได้ไงวะ ชอบให้ออกเล่นบทโหดตลอด อืม scatter มึงมาบังเพื่อ เคไม่ได้อีกเอา นี่ไงนี่ไง มันคุยกันไม่รู้เรื่องไหลดิครับไอ้ สี่รอบคุณยี่สิบแปดมา ชักเอาใหญ่เดี๋ยวนี้ชักเอาใหญ่ ดีดี ดีดีพัดเถอะไม่พัดก็เค ซูชิมาจากไหน โอ้ เอ หนึ่ง ได้ไหมล่ะ เอ หนึ่ง ได้ไหมล่ะโคมไฟทีเนี้ยมึงลงเก่งจังเลย มา คุยกันไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องใช่ไหม ต้องให้ใช้กำลัง นั่นแหละ แจม เคเข้าปั้นซูชิ ไม่ได้สักตัวสุดๆ พัด เออ แมวมาว่ะ โบ๊ะเข้าไป มา สี่รอบคูณสิบแปดครับ อืมอืมอืม อืมเข้าปั้นมา เอาเจลงมา นั่นแหละ ต่อ สองรอบสุดท้าย ต้องให้โหดโอ้โหเราจะไปต่อยังไงวะ รอบสุดท้ายห้ามว่าว ได้ยินไหมที่พูดเออ เคลงมา เจริญ <coughs> บวกแปดร้อยลุ้นแทบตาย รักแทบตายแต่สุดท้ายเธอก็เลือกเขา เรื่องราวของเราจบลงแค่นี้ใช่ไหมขอให้เธออยู่กับเขา โคมไฟกูไปไหน ต้องมีของละตาเนี้ยต้องมีของแหละ ซูชิแถวหนึ่ง ข้าวปั้นแถวสองต้องมีของแหละ ต้อง อืมยังมีวาย ไปก่อนนะไปต่อนะไปต่อนะ ซูชิมาสวยเพิ่มช่องขนาดนี้มึงไม่ลงจะทำยังไง ไอ้สอง ไอ้บ้า แล้วแถมไม่ต่อด้วย ทั้ง A ทั้งสิบทั้งข้าวปั้น สวยละ พัดพัดโอ เจแน่นๆไปแน่นๆไป เค สวยเฮ้ยซูชิแถวหนึ่งรู้เรื่องนะ นั่นแหละมา พัดสาม อืมต่อเปล่า เจสอง คอยอย่างชั่ว สองรอบครับ อืมเขาปั้นแถวสองเมื่อกี้ บอกมาอีก พันสาม ยืดเยื้อ ยืดเยื้อก็ยิ่งทรมาน เอาแมวมาก่อน สวย เขาพันเฮ้ยพัดพัดพัด คูณหกก็เอา เออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนสามพันเจ สิบสวยครับไหลไป เอาแมวมา อืมแมวมา กอง เกือบนะเกือบนะ เสียดายอ่ะคูณหก แมวมาแล้ว แมวมาอีกเออ เขาปั้นสอง ไม่ลง สี่รอบ สามรอบ เฮ้ยเฮ้ย เขาปั้นสาม ดำดำ โผล่แถวสองแมวไม่ได้อีก ดอกนี้น่าแตกมากครับ น่าจะโบบามากไม้เนี่ย ไม่โบบาเฉย โอ้โห เอ หนึ่งไม่มี เขาปั้น J A เออสักอย่าง เอ เจ ซูชินั่นแหละโอ้โหโคมไฟมาอีกคูณแปดกู จบเฉย อืมมาได้ตอนที่มันแบบคูณน้อยๆนะ ดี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  เฮ้ยเขาปั้นสองพัดสอง ไม่ได้วะ คุณยี่แล้ว เขาปั้น เป็นเคได้ไหมแถวสองเนี่ย มันไม่น่าขาดทุนนะไม้แบบเนี้ย ไปต่อยังไงลูกพี่ โอ้ อะไรวะ ไม่จบสักที แมวมาก่อนสามตัว อย่าเงียบอย่าเงียบนั่นแหละ เอ หนึ่ง ไม่ได้ครับ เฮ้ยเหมือนจะเหงาเลยตอนนี้ ค้างอีก คิว เป็นแมว เหมือนจะเหงา อืม เคเข้าปั้นลงมา เออสิบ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  ไม่ได้ว่ะ สามรอบสู้ๆลูกลูกพ่อโอ้โห เออ พัดสองซูชิหนึ่งสามคิวหนึ่งสาม คิวหนึ่งคิวหนึ่งซูชิหนึ่ง ไม่ไม่ได้ รอบสุดท้ายครับ อย่าว่าวนะ ห้ามว่าว ไม่ไม่ว่าวจริง ไม่ไหลด้วย บวกก็บวกนิดนึงลบก็ลบนิดนึงยังไปต่อได้ครับสู้ครับ เรียบร้อยตานี้แมวหายเกลี้ยง นี่มาแล้วมาแล้ว วายแถวสามดิ เอาวายเอาแมวมาแถวสามดิ เอาวายเอาแมวมาแถวสามดิ มาจริงๆมาจริงๆซูชิหนึ่งสองโชว์ไปอือหือขาดแถวสอง scatter สองตัวด้วยไอ้สามตัว เขาปั้นโอ้ย สี่รอบคูณสิบแปด ไม่ดีละไม่ดีละ กอง กองมาหมื่นห้าก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อืมกองสวยๆ แมวมาเพิ่มอีกมา โอ้ scatter สามตัวเสียดายวะรอบสุดท้ายอย่าว่าว พูดไม่ฟัง เลิกดีรออะไร บวกประมาณ เจ็ดพัน ครับแยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้า thank you นะลูกรักบ๊ายบายครับ